สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ก็ยายแจ่มก็จะมาเอาปุ๋ยมาใส่ไร่ พอดีเจอรังผึ้งเพื่อนๆ เดี๋ยวจะไปดู ยายแจ่มจะเอารังผึ้ง แต่ฉันไม่เอาด้วยเลย จะไปถ่ายคลิปให้ดู กรรไกรก็มีไม่เอามา
โอ้ย ไผสิขึ้นไปตัดเนาะ อยู่ผาดาว มันสิถึง
ไม่ เอามาตัดเชือกแล้วก็มัดอะไรของเธอเนี่ย สูงมากเลยใช่ไหม แต่ก่อนมันเป็นรังจนมันหางรังมันตกลงมาไหม ต้นทั้งริมๆ หมดเลยเนาะ เครือเถาวัลย์เพื่อนๆ
เห็นบ่นี่ เห็นบ่ เห็นบ่
โอ้ เห็นละ โอ้ย งาใหญ่แฮงยาย ฮังบักใหญ่ติ แต่งามันใหญ่ มันสิพันลงมาได้ติ อันพวกเอาหมิมเขาก็ปีนขึ้นไปบัดนี้
เขาก็มีปัจจัยเนาะ
ผู้นู่นเพื่อนๆ
เห็นบ่
สูงมาก
ถ่ายได้นี่ไง นี่นะ
เห็นแล้ว โอ้ย สูงมากยาย มันต้องไปให้ไอ้ผัวอีนั่นนะมาเอา
เออ เรื่องหยัง